相鉄様。
พระเซเดสึคะ ผมได้ยินเสียง ที่รู้สึกชื่นมื่นพร้อมกับเสียงฝีเท้าที่ออกมาจากลานรถไฟฮาจิโรคุนั่นเอง นี่เธอวิ่งมาถึงตรงนี้เลยเหรอ เส้นผมของเธอตอนนี้รู้สึกยุ่งเหยิงและแก้มก็แดงแป๊ด สีหน้าของเธอแสดงว่า ได้มีรอยยิ้มที่แสนสดใส ซึ่งนั่นทำให้ผมรู้สึกมีความสุขทันทีที่ได้ผมได้เห็นกับเธอเธอ
はちろく、どうした？
เออฮาจิโรคุมีอะไรหรือเปล่า ผมเห็นสีหน้าของเธอรู้สึกชื่นมื่น ที่ทำให้ใจผมรู้สึก อบอุ่นใจขึ้นมาคำพูดนั้นก็ได้ออกจากปากของผมโดยทันที
何か問題でも発生したのか？
อ่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
いえ、こちらは大丈夫です。私は単に相鉄様とお話ししたくて。
อ่าทางนี้ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ก็แค่อยากจะพูดกับท่านโดยตรงเองเท่านั้นนะคะท่านโซทิสึ
あ。
อะ ด้วยเสียงอึก นั่นณตอนนี้คุณพอลเลตก็ได้อยู่กับ ผมณตอนนี้แหละ
なら、私先に行ってますね。あー、っていうか、もう時間も時間ですし。
ก็ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวเราไปก่อนนะ อะ พอพูดถึงเรื่องเวลาแล้ว คุณพอลเลตก็ได้หยิบนาฬิกาสีทองออกมาจากกระเป๋า นั่นเป็นถือว่าเป็นของที่งดงามมากฮาจิโรคุเองก็ตกใจเหมือนกัน ซึ่งทำให้เธอตาโผล่ขึ้นมาด้วย
特別なことがなければ、今日はそのまま上がってくれていいですよ。
ถ้าเกิดว่าเราไม่มีปัญหาอะไรแล้วเราก็ กลับกันก่อนก็ได้นะ
そうか。ならば、そうさせてもらうかもしれん。
ก็ประมาณนั้น ผมก็อยากทำแบบนั้นเหมือนกันแหละ
はい、そうしてください。お疲れ様でした。
ค่ะ ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ
うん。明日もよろしく頼む。
อ่ะแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ คุณพเลตได้หัวเราะเล็กน้อยก่อนที่จะ โค้งคำนับ ก่อนที่จะไปที่โรงเก็บ ด้วยตัวเอง
ということだが、立ち話で済むような話か？
ก็ได้ยินเธอแล้วล่ะนะ ก็ แบบนี้คงจะสรุปได้เร็วหน่อยใช่ไหม
え、あ、いえ、その、できれば、落ち着いてお話を。
อ่ะไม่ใช่นะคะคือว่า ฉันเองก็อยากจะนั่ง ไปสักที่หนึ่งเพื่ออยากจะคุยอะไรกันหน่อยนะคะ
了解だ。ならばレールショップに戻ろう。
อ๋อเข้าใจละงั้นไปที่ลานรถไฟกันหน่อยกันแล้วกันนะ
いらっしゃいませ。って、なんだ、ソテツさん。忘れ物ですか？
สวัสดีจ้า อะ คุณนั่นเองคุณโซเดสึลืมอะไรหรือเปล่า
なんだとはご挨拶だな。すまんが、少し場所を借りたい。
รู้สึกมีความสุขดีนะ แต่ขอโทษด้วย ขอยืมที่นี่สักแป๊บหน่อยได้ไหม
ほう、ハチロクさんも一緒だったんですね。
อ๋อ ฮาจิโร่คุซังก็มาด้วยเหรอ เลนาได้ยืนขึ้นพร้อมกับยิ้มใหญ่ๆ และเธอก็ขยับอย่างรวดเร็ว
レイナ、えっと、ゴン駅長にご飯をあげてくるですよ。
หนูก็ เดี๋ยวจะไปให้ข้าวเย็นกับคุณเจ้าของสถานีคนจังนะ
お、おい。
อะเฮ้ย เธอออกไปจากร้านรถไฟก่อนที่ผมจะหยุดเธอไว้ และเธอดูเหมือนจะรีบมากซะด้วย
どうしたって言うんだろうな。
เอ๊ะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะ
え、え、ええ、本当におかしなレイナさんですね。
อะ ใช่ค่ะ เลนาซัง เออ ก็ชอบทำอะไรแปลกๆแล้วด้วย แบบนี้มัน ถึงแม้ว่าจะเป็นรอยยิ้มที่เป็นธรรมชาติเหมือนกับที่เราเคยพบกันครั้งแรก ครั้งนี้รู้สึกแปลกๆไป ดูเหมือนว่าจะบังคับ ให้เธอแสดงอารมณ์อะไรบางอย่างออกมาแน่เลย ตอนนี้สีหน้าเธอ แดงแป๊ด และตาก็เริ่มสั่นๆ ผมคิดว่าเราน่าจะพูดอะไรแบบนี้ได้เหรอเนี่ย นี่ฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่านะ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะเป็นคนเริ่มเปิดประเด็น เมื่อฮาจิโร่คุก็ยังยิ้มอยู่ แต่ว่า ตอนนี้เราไม่ควรจะมีประเด็นอะไรที่ควรจะเป็นห่วงอีกแล้ว แล้วถ้าเกิดเธอร้องฟุดฟิตอะไรขึ้นมา อาจจะทำให้เธอสติหลุดและอาจจะต้องเริ่มใหม่อีกอีกครั้งหนึ่ง
ともかく、茶でも入れよう。少し待て。
งั้นเดี๋ยวทำชาให้ก็แล้วกันนะ แต่แป๊บหนึ่ง
あ、あ、はい、恐縮です。
อะ อะใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ผมรู้เส้นทางในร้านรถไฟนี้ดี ผมก็เลยหยิบแก้วลูกค้าและใส่ชาเขียวไป ฮาจิโร่คุก็ดื่มเข้ามา ดื่มอย่างสุภาพ ก่อนที่จะถอนหายใจอย่างโล่งอก
で、
แล้ว
あ、はい。
อุ๊ย ค่ะ และจากนั้นเธอก็ได้เปิดปากพูดออกมา แล้วก็ปิดอีกครั้งหนึ่ง และเธอก็ทำการซดชาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะเปิดปากอีกครั้ง และหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้พูดกัน
聞かせてほしい。お前の声を。
ผมเนี่ยอยากได้เสียงได้ยินเสียงของเธอนะ ผมได้พูดคำพูดที่ต้องการในในที่ที่เธออยู่อย่างเถนตรง หลังจากพูดแบบนั้น ผมก็นึกขึ้นออกได้ว่า ผมคิดยังไงกับเธอกันแน่
僕は、お前と話をしたいよ。
ผมเนี่ยอยากจะคุยกับคุณนะ
私もです、双鉄様。
ดิฉันเช่นกันค่ะเดซึเดซึเธอรีบพูดไปแบบนั้น แต่ฮาจิโรคุก็ยังคง ลุกมองมาที่ผมอย่างเฉียบคม ทำให้ผมรู้สึกอยากจะถอยหลังคือกงเอิดมาซะงั้น
双鉄様は。
พระเสด็จสื่อคะ
うん。僕は？
อ่า คิดว่าผมเป็นไงตอนนี้
双鉄様は、私をお嫌いになってしまわれたのですか？
ท่านเซนิสึตอนนี้รู้สึกเกลียดฉันขึ้นมาหรือเปล่าคะ
何をバカな。
บ้าแหละ ตาฮาจิโรคุเริ่มสั่น ผมรู้สึกว่าเธออาจจะเริ่มร้องไห้ก็ได้ และในทันใดนั้นเอง ผมก็รู้สึกได้ว่า ผมนี่มันโง่จริงๆที่ผมไม่ได้รู้สึกเข้าใจเรื่องนี้เลย
なあ、いや、すまん。バカは僕だな。僕の態度がそのような誤解をさせたのだ。
อ้าวขอโทษเลยนะ ผมอาจจะทำให้เธอต้องเสียใจซะเองแล้วเนี่ย เพราะว่าความเข้าใจผมทำให้เธอต้องรู้สึกผิดแบบนี้
誤解。
รู้สึกผิดเหรอคะ เออ เสียงถอนหายใจนั่น ก็ทำให้ผมรู้สึกยินดีได้นิดหน่อยละ อาจิโรคุก็เปลี่ยนสีหน้าไปที่รอยยิ้มอีกครั้ง ซึ่งทำให้แรงกดดันผมลดลง
僕はお前を嫌ったりしない。むしろ、とても強い好意を変わらず抱いている。
ผมนั้นไม่ได้เกลียดเธอเลยนะ ผมเองก็อยากจะดูแลความรู้สึกทุกอย่างให้กับคุณเลยนะ
とても強い好意。
ความรู้สึกที่รู้สึกอุ่นใจ ตอนนี้แก้มของฮาจิโรคุได้แดงขึ้น ช่างน่ารักเสียเหลือเกิน ทำให้ผมรู้สึกมีความสุขมาก และก็ได้พูดคำพูดอะไรบางอย่างออกมาจากปาก ผมเองก็อยากจะให้ฮาจิโรคุได้มีรอยยิ้มมากกว่านี้ ในด้วยเสียงของผม คำพูดของผม และความรู้สึกที่ทำให้ลิ้นผมได้พูดออกมาอย่างลื่นไหล
ああ、お前といれば楽しいし、笑顔を見れば、もっと喜ばせてやりたくもなる。
ใช่ มันทำให้เธอได้มีความสุข และพอผมเห็นเธอมีความสุข ผมก็จะมีความสุขได้เช่นกัน
でしたら、なぜです？
ถ้าอย่างนั้นทำไมกัน ตอนนี้สายตาฮาจิโรคุจ้องมาที่ผมแล้ว เธอก็ได้ถามผมตรงๆ ทำให้ผมรู้สึกว่า เธอไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง
双鉄様は私をお避けになられましたよね。それで私。
ถ้าเซอร์ที่สืบพยายามที่จะมองห่างไปจากฉัน ใช่ไหมคะ นั่นแหละคือใส่ว่าทำไมฉันถึง ณ ตอนนั้นเอง เธอได้ปิดปากตัวเอง
私、双鉄様にやはり恨まれ、憎まれているものであるかと。
ฉันคิดว่าท่านเซอร์เทสึคงอาจจะเกลียดฉันเพราะอะไรบางอย่างแน่ๆ ผมก็ได้คิดถึงเรื่องนั้นว่าอาจจะต้องพูดว่าอย่าบ้านะ แต่ผมก็หยุดตัวเองไว้ก่อน ตอนนี้ผมไม่ควรทำให้ฮาจิโรคุต้องกลัวด้วยคำพูดที่ไม่ได้ใส่ใจพวกนั้น
あの痕跡で、髪が焼け焦げてしまう匂いで、僕が思い出し、それで、傷ついたと考えたのか。
ร่องรอยพวกนั้น กลิ่นของผมที่ติดไฟทำให้เธอคิดว่าผมจะต้องจำเรื่องที่เลวร้ายพวกนั้นและรู้สึกเจ็บปวดงั้นเหรอ
だって、お倒れにまでなられましたし。
ก็ตอนนั้นท่านล้มลงหลังจากนั้นนี่คะ
そうだな。だが、
มันก็จริงอะนะ แต่ว่าเรื่องนี้มันต่างกันไป ผมไม่รู้จะพูดยังไงดี ความเป็นห่วงของผมตอนนี้ก็เต็มไปด้วยคำพูดที่ต้องใส่ใจมากขึ้น
倒れてしまったのは、正直、いろいろ重なってしまって、という類のものだよ。
มันมีเหตุผลนะว่าทำไมผมถึงได้ล้มลงไป เพราะว่ามันมีหลายๆปัจจัยนะ
その、いろいろを、私は、双鉄様にお話しいただきたいです。
ฉันเองก็อยากจะได้ยินเรื่องพวกนั้นจากท่านเองอะค่ะ
うん。
อ่ะฮะ เพราะว่าคำถามที่เธอถามมานั้นเถนตรงไป คำตอบของผมก็ต้องเถนตรงมาด้วยเช่นกัน
考えてしまったんだ。自分がなぜ、はちろく、
พอคิด
お前を好きかということ。
พอคิดดูแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าทำไมผมถึงตกหลุมรักเธอไง ฮาจิโรคุ อื้อ คราวนี้ไม่ใช่แค่แก้มแดงแล้ว ตอนนี้หน้าทั้งใบ และก็ร่างกายของเธอด้วย เธอมองตาลง เหมือนโดนทุบแล้วก็กลับมามองผมอีกครั้งหนึ่ง
それで、事故の痕跡、あれが、ひどくこたえてしまった。
สาเหตุเกี่ยวกับอุบัติเหตุครั้งนั้น มันทำให้ผมรู้สึกเจ็บปวดอย่างมาก ผมอธิบายเรื่องนั้นไม่ได้ตรงประเด็น แต่เป็นเรื่องที่ผมรู้สึก แต่ผมก็พยายามจะเลือกคำพูดที่ถูกต้อง ที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกของผม และผมก็ได้พูดต่อไป
僕は、つまりは、取り残されてしまうことが怖いんだ。
หรือถ้าเอาตรงๆแล้ว ผมเอง ก็ไม่อยากจะถูกทิ้งนะ
取り残されてしまうこと。
ถูกทิ้งไว้เหรอคะ
ああ、怖い。こうして話し、思うだけでも、このざまだ。
ใช่ ผมกลัวเรื่องนั้นมาก พอพูดถึงแล้ว และพอคิดถึงเรื่องแบบนั้นแล้ว มันทำให้ผม รู้สึกโศกเศร้าขึ้นมานะสิ ผมก็ได้ยื่นมือ ของผมไปให้เธอ แล้วสายตาฮาจิโรคุก็เต็มไปด้วยความเศร้าโศก ณจุด ณจุดปลายนิ้วนั้น เป็นความรู้สึกที่สั่นเทา เหมือนกับว่าเหมือน ตกอยู่กับความรู้สึกอะไรบางอย่าง
美智子も、母も父も、僕より先に行ってしまった。ことに美智子は、じわじわ、ゆっくり、遠ざかっていった。
มิจิโกะ แม่แล้วก็พ่อ ทุกคนน่ะเสียชีวิตไปก่อนผม แล้วมิจิโกะเนี่ยก็ค่อยๆหายไปในใจผมไปเรื่อยๆแล้ว ความรู้สึกสั่นนั่น ทำให้ผมรู้ได้ร่างกายของตัวเอง ผมกลัวเหลือเกิน กลัวว่านั่นจะทำให้ผม กลายเป็นคนที่เย็นชาและไร้หัวใจ แต่ว่าฮาจิโรคุก็ได้ฟังไปเรื่อยๆ นั่นทำให้ผม มีพลังที่จะพูดออกมา มากยิ่งขึ้น
あの瞬間に、そういうものが一気に戻ってしまって。だから、自分を全く信じられなくなった。
ณตอนนั้น ก็มีหลายอย่างก็มาในใจของผม และผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อใจในตัวเองต่อไปแล้ว อ่ะ แย่ละ รู้สึกจะไม่ได้เชื่อมต่อกันเลย ฮาจิโกคุตอนนี้ก็เต็มไปด้วยความสงสัย แล้วสิ่งที่พูดออกมาก็รู้สึกไม่ตรงประเด็นมากเลย
つまり、僕がお前を好きな理由だ。それが、恐怖からかと思って。
หรืออีกคำพูดหนึ่งแล้ว ผมกำลังหาเหตุผลว่าทำไมผมถึงรักคุณ ณ ตอนแรก ผมรู้สึกว่าผมอาจจะรักคุณ เพราะว่าอาจจะใช้ในการกำจัดความหวาดกลัวพวกนั้น แล้วพอคำพูดพวกนั้นออกมาจากปากผม ผมก็รู้ตัวทันที อ๋อ แบบนี้เองสินะ เหตุผลว่าทำไมฮาจิโรคุถึงพูดอะไรไม่ออกมาตั้งแต่ตะกี้นี้แล้ว ก็คงเพราะว่าอยากจะรู้ถึงความรู้สึกของผมณตอนนี้แน่ๆ ถ้าเกิดว่าผมพูดออกไป เธออาจจะเกลียดผมไปก็ได้ พอผมคิดไปแบบนั้นแล้ว มันก็ทำให้ลำคอผมพูดอะไรไม่ออกอีก
双鉄様。
ท่านโซเทสึคะ
大丈夫だ。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ว่าฮาจิโรคุก็อยากจะให้ผมพูดออกมาอีก นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงต้องพูดต่อ ตอนนี้ผมทำการสูดหายใจเข้าลึกๆ ใจเย็นๆ แล้วก็เริ่มค่อยๆพูดออกมาทีละอย่างทีละอย่าง
僕は自分を疑っている。お前を好きになったのは、お前にならば取り残されないと思ったからかと。
ผมสงสัยตัวเองน่ะ เหตุผลเดียวที่ผมได้ตกหลุมรักเธอ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงที่จะต้องถูกทิ้งไว้อย่างโดดเดี่ยวนะ
私がなぜ双鉄様を取り残さないと。
และทำไมคุณถึงคิดว่าดิฉันถึงจะไม่ทิ้งคุณไปล่ะคะ
それは、お前が。
เออ นั่นก็เพราะว่า คุณฟูจิทำให้ผมรู้สึกถึงความหลอกตัวเองอยู่ ถึงแม้ว่าผมจะคิดถึงเรื่องแบบนั้นแล้ว ผมก็ไม่สามารถที่จะหัวเราะในความเข้าใจผิดตรงนั้นได้
お前がレイルロードだから。僕よりずっと死から遠いと錯覚していたからだ。
เพราะว่าเธอน่ะเป็นเจ้าหน้าที่รถไฟนะ ผมเองก็รู้สึกถึงการหลอกตัวเองเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายนะ
錯覚と。
การหลอกตัวเองเหรอคะ
ああ、それは今は理解している。ごはちろくにさんがなぜ静態保存されていたかを知らされたので。
ใช่ ตอนนี้ผมก็เข้าใจแล้วล่ะนะ สาเหตุที่ว่าทำไมห้าหก ห้าแปดหกสองสาม ที่ได้ถูกเก็บรักษาไว้น่ะ
それで。
และนั่นก็เป็นเหตุผล ฮาจิโรคุยิ้มเล็กน้อย
いかがでございますか？
แล้วยังไงล่ะคะ ทั้งเสียงนิ่งๆและรอยยิ้มนั่น ทำให้ผมรู้สึกว่าเธอพยายามที่จะรักษาความอบอุ่นในใจของผมเอาไว้ มันทำให้ผมรู้สึกโล่งอก แม้จะไม่รู้ว่าเธอถามอะไรกันแน่อยู่
いかがとはどういうことだ？
แล้วอะไรงั้นเหรอ
私は妹たちより古くからあるレールロードです。今日壊れるか、明日壊れるか、それも知れない存在です。
ดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่การรถไฟที่อายุมากกว่าน้องสาวของฉัน ฉันอาจจะเสียในวันนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ก็ได้ ฉันก็เป็นฉันแบบนั้นแหละค่ะ
うん。
อ่ะฮะ ผมรู้สึกว่าเลือดของผมแข็งตัวแล้ว แต่ผมก็ไม่อยากจะแสดงตัวออกมา ถ้าเกิดว่าเธอเห็นผมเปลี่ยนแปลงอะไรไปสักอย่าง อาจจะทำให้เธอรู้สึกผิดแปลกแน่ๆ ผมก็เลยพยายามจะรับรู้สิ่งที่ฮาจิโรคุพูดออกมา
私が明日壊れるとして、双鉄様の好きも壊れてしまわれますか？
และถ้าเกิดว่าฉันน่ะจะต้องพังในวันพรุ่งนี้ขึ้นมา ความรักของพวกเราเนี่ยจะต้องพังไปด้วยงั้นเหรอคะ
いや。
ไม่ เป็นไปไม่ได้หรอก
お前が仮に明日僕を置いていくなら。
ถึงแม้ว่าเธอจะต้องจากฉันไปในวันพรุ่งนี้ก็ตามที ตอนนี้ใจของผมเริ่มสั่นเทาแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะทำให้ผมต้องหวาดกลัวอะไรก็ตามที
僕はお前に何でもしてやる。お前が笑顔で安心して僕を置いていけるよ。
ผมจะทำทุกอย่างเพื่อเธอ เพราะฉะนั้น สบายใจได้เลย พร้อมกับรอยยิ้มนั่นแหละ
双鉄様。
ถ้าโซที่สุด มือของฮาจิโรคุเล็กๆนั้นก็ได้คว้าผมเอาไว้ เธอจับ แล้วโอบกอดผมไว้ใกล้ๆที่หน้าอกของเธอ ผมไม่รู้ว่าผมจะทำการปฏิเสธเรื่องนี้ยังไง แต่ผมก็รู้สึก ถึง ความอบอุ่นจากฮาจิโรคุ
でしたら、双鉄様のお疑いは、きっと意味をなさぬものですよ。
ถ้าเป็นเช่นนั้นนะคะ ท่านโซทิสึ ความสงสัยในใจของท่านนั้น มัน ไม่มีประโยชน์เลยนะคะ
うん。
อือฮึ ผมรู้สึกอบอุ่น และเข้าใจได้แล้วตอนนี้ ความอบอุ่นนั้นได้สอนผมแล้ว
そうなのだな。
มันก็จริงอะนะ ถึงแม้ผมจะเข้าใจผิด หรืออาจจะหลอกตัวเองอยู่ว่า ผมได้รักฮาจิโรคุแล้ว ร่างที่หยั่งลึกนั้นเริ่มกระจายตัวแล้ว แล้วมันค่อยๆ กลายเป็นความจริง
意味がないのだな。過去、未来を疑うことは、この一瞬が僕らの全てなのだから。
มันไม่มีไม่มีประโยชน์อีกแล้ว ที่จะต้องสงสัยในอดีต หรืออนาคต ณ ตอนเนี้ยเธอเป็นทุกสิ่งสำหรับผมแล้ว
私は、きっと、そのように認識しております。
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ ฉันก็เห็นแบบนั้นแหละค่ะ ตอนนี้มือของเธอก็เริ่มเข้าใกล้ผมขึ้นเรื่อยๆ ผมรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นฮาจิโรคุ มาจากน้ำเสียงนั้น
今日壊れても、明日壊れても悔いぬよう。今この時を、私は大切に扱いたいと。
ถึงแม้ว่าวันนั้นฉันจะต้องสิ้นสูญไป ถึงแม้ว่าฉันจะสิ้นสูญในวันพรุ่งนี้ ฉัน ก็จะขอชื่นชมทุกๆวินาทีโดยไม่มีความเสียใจค่ะ
うん。
อืม
双鉄様は。
ท่านโซทิสึ นิ้วเล็กๆของฮาจิโรคุ ก็ทำการลูบไล้ผมอย่างอ่อนโยน เหมือนกับว่าเธอพยายามจะปลดปล่อยหัวใจที่ รักพันในใจนั้น
双鉄様のいろいろは、これで全てでございましょうか。
มันเป็นปัจจัยหลายๆอย่างในใจของคุณ ใช่ไหมคะท่านโซทิสึ ผมพยักหน้า ผมพูดไปแบบนั้น เพื่อที่จะทำการฟื้นตัวแบบเต็มที่ แต่ว่าผมทำแบบนั้นไม่ได้ ความกลัวนั่น ทำให้ผม รู้สึกขยับตัวไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
もう一つ、ある。倒れてしまった。僕が自分を疑った理由は。
ก็มีอีกเรื่องหนึ่งอะ เป็นเหตุผลที่จริงว่าทำไมผมรู้สึกสงสัยตัวเองตอนที่สลบไปนะ
はい。
ค่ะ ผมรับรู้ถึงเสียงอันนุ่มนวลนั่น ผมคิดได้ว่าผมได้บอกฮาจิโรคุเรื่องนั้นไปแล้ว และผมควรจะลืม ที่จะพูดเรื่องนั้นกับเธอ แต่ฮาจิโรคุยังจำได้อยู่ นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมเธอถึงถามผม
美智子の妹の夢を見たんだ。
ผมเนี่ย ได้ฝันถึง นิจิโกะ น้องสาวของผมเนี่ย ผมได้ปิดตาเพื่อที่จะพยายาม นึกให้ออก ความรู้สึกนั้นก็ค่อยๆจางหายไป แต่มีความรู้สึกเดียวที่ยังคงอยู่ไว้
とても寂しい夢だった。
มันเป็นความฝัน ที่ช่างเศร้าโศกยิ่งนัก
双鉄様が先ほどおっしゃられたのですよ。夢は深層心理の表れと。
ท่านเองก็ได้บอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ท่านสุทธิสื่อ ความฝันนั่นน่ะ มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดในใจลึกๆนะคะ
うん、確かにそうは言ったが、それはそういう学説があると説明しただけで。
ใช่ พอคิดไปแบบนั้นแล้ว มันก็เป็นความรู้สึกที่บอกได้ว่า มันอาจจะไม่สามารถใช้ทฤษฎีทางมหาลัยบอกมาได้ด้วยด้วยซ้ำ
他に手がかりはないのですから、その学説に頼ってみても損はないではございませんか。
และถ้าเกิดว่ามันบอกไม่ได้แล้วก็ คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องสูญเสียไปตามความคิดแบบนั้นก็ได้นี่คะ ฮาจิโรคุได้ตอบคำถามเหล่านั้นเกี่ยวกับความฝันที่ผมได้คิดถึง และทำให้ผมได้หลุดพ้นมันไป
まあ確かに損はなかろうが。
อ่ะ มันก็จริงแล้วนะ ฉันคิดว่า ฉันน่ะ คงอาจจะไม่ได้สูญเสียอะไรเลยด้วยซ้ำ
ならば相談してみるべきです。幸いに身近に心理の専門家がいらっしゃるのですから。
งั้นเราควรจะพูดเลยนะคะ เพราะว่าเรามีใครสักคนที่อยู่ใกล้เคียงเรา เป็นคนที่เก่ง ในเรื่องจิตวิทยาอยู่นะคะ